ให้ยายแมวให้แหล่บ้านน็อคดาวน์นะคะที่จ้างมาเนี่ยค่ะ มันดัดแปลงเอาอีกหนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวยายแมวป่าขึ้นไปแล้วนะคะว่าอยู่ในลักษณะไหนแต่ถ้ามาเรียบร้อยแล้วไม่ยังไม่เรียบร้อยที่ค่ะเพราะว่ามันมากเลยจากรอยเอ็ดนู่นก็มาถึงจังหวัดตรังมันมีส่วนบุบส่วน สะเตือน เดี๋ยวยายแมวป้าไปแล้วนะคะ นี่ตัวบานเจ็ดเรียบร้อยนะคะ กว้าง7 เมตร ยาว12พอปักตูมันก็ ปิดไม่เข้านะคะมันฮิบ มันมีสูงต่ำกันอยู่ เดี๋ยวยายแมวจะปากขึ้นไปแล้วนะคะ นี่ตัวใหญ่แมวใต้จากข้างหลังนะคะความสูง2.50 เมตรนะคะ พอยกสูงมาก พอบ้านยายแมวนำตัวมาเบียร์ต้มดิน เดี๋ยวยายแมวป้าขึ้นไปเลยข้างบนนะคะเดี๋ยวยายแมวปีนขึ้นไปเลย นี่ระเบียงหัวไดนะคะ ถ้าตามมาทำสวยไม่สวยไม่ก่อยสวยแต่180%ไม่เต็มร้อย นี่แมวป่าขึ้นไดไปเลยนะคะ นี่ความไม่เรียบร้อยนะคะเนี่ย ไม่ช่วย นี่คว้านะคะ ไม่ ถ้าตั้มมาไม่ดีไม่ใหญ่แมวก็ไม่รู้นะคะ ตูเหลือนนะคะนี่ห้องนึง นี่ห้องนะ มีฝ้ามีอะไรเรียบร้อย นี่ไปแน่นะคะนี่ในห้อง เนี่ยแมวป้ามาเลย มันติดโกมไฟโกมไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กระตุกมากเลยเลยมันเลยเตือนมันไม่ค่อยเรียบร้อยมันมีส่วนแยกส่วนนะ ส่วนร้อยกัน นี่ห้องนะ แมวป้าไปเลยแล้ว นี่เป็นอีกห้องหนึ่งหลานะคะสองห้อง แมวปลามาเล่ นี่เปิดไม้นะคะ ตัวหน้าต่างนะคะ มันมีโซ่ห้องนอนนะคะ เปิดไม้มันก็กัดไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ ลองงเลยเดี๋ยวอย่าแมวป้าไปเล่เลยนะคะ
จริงนี่จะจำนักเลย
นี่ห้องครัวนะคะ
นี่ไงเอาปิดเลย
อ๋อนี่ห้องครัวนะคะอย่าแมวป้ามาเล่ห้องครัว
ก็แบบแก้เยอะปิดเลยแต่มันเนาะไอ้นี่มันขึ้นก่อน
นี่ห้องครัวนะคะ
นี่เกิดมานอนนี้แล้วนี่
นี่ห้องน้ำค่ะ
ไอ้เกิดขึ้นมานอนนี้อันนี้ก็ให้ปนี้กันหรือ จำได้ไหมล่ะแมว แม่มันตั้งใหม่ให้
ไม่รู้หนูไม่ใหญ่จบแล้วนี่
นี่ห้องน้ำนะคะ
อย่างเดียวไอ้บ้านมันเหนียวออก
โอ้โหเลย
ไม่จบ
เรื่องเรียบร้อย
ได้แต่ก็นั่งคืนนะ
นี่ห้องน้ำนะคะอย่าแมวป้ามาเลยห้องน้ำแต่ไม่ได้ล้างไม่ได้ไรตีนะคะ
มันยังตัวดูดอยู่
เนี่ยแหละแต่จุ้ยไม้แหละกบยาแนวค่ะ ไม่ป้าน
เซี่ยว เซี่ยวหลวงลงไป
โบล
บูปูนอยู่ข้างหลังด่วน นี่ มันออกชาติเนี่ย
แต่นี่มันพูดด้วยนะ
ไม่ช่วย
มึงอยู่
นั่นแหละแต่ความงามไม่ห้องน้ำไม่ช่วยนะคะผู้ยาแนว
ยาก็ไม่ช่วย ปล่อย
อันนั่นแหละแต่ความไม่เรียบร้อยเป็นรูเป็นวงเป็นแวงอยู่พี่
ไม่รู้ อ๋อ
ได้ไหม
นี่เคาน์เตอร์ในครัวนะคะ
นี่มึงเล่นนะ บอกมัน
บริมุกข้างหลังมันโบง
เออ
นี่เคาน์เตอร์ในครัวนะคะ
บ้านคือ
ข้างหลังโบงอยู่ไหนนู้น
นี่ไอ้หัวไอ้นี่ขึ้น
วันนี้กลาง เขาหนึ่งวันข้างหลังมันโบง
ตัวน้อย นี่ นี่ น้อยอ่ะ
นี่เคาน์เตอร์นะคะเคาน์เตอร์ในครัว
มือก้าวไม่จะได้
ถ้าหมอช่วยไม่บางนกดาวไม่รู้นะแบบ
เอามันยังอีกเลยกว่าเออ
ถ้าหมอช่วยช่วยแต่มันไม่เรียบร้อย
ข้างบนน่ะเนี่ย เนี่ย
เด็กมาก
มึงต้องเอากลางลูกคืนนิดกว่า เดี๋ยวน้อยมันดันเปลือ
มีตู้เก็บกล้องนะคะ
โอ้ มึงต้องเอาคืนกันนิดกว่า
เคาน์เตอร์
อย่างนี้เลย อีกหนึ่งก่อนกว่าเงอะ เดี๋ยวตา แม่เอ้ยมือกูก้าวไม่ได้กว่าเออ
นี่
เออได้แล้วไหม
แหละที่นี่แหละเราทำ
เออ
ไม่ได้ล้างไม่ได้กัดเลยตีนะไม่ได้ทำเลยตี
ได้ไหม
ไม่ก่อเรียบร้อยเต่าตีกวนเลยเปิ้นนะ ถ้าห้องนอนนะคะไอ้แมวหนึ่งว่าชอบห้องนอน นี่อีกห้องเหรอ
ใจ กันอันนี้ ใจเลยไหม มึงไหนกันไหนนี่ โอ้ได้แบบว่าเลย
นี่ไอ้แมวป้ามาเลยระเบียงข้างนอกนะคะ ระเบียงข้างนอกนะว่า3 เมตร
3 เมตรเลยแก หนึ่งสองสาม
ไอ้นู่เจ้เม็ดทั้งหมด นี่ระเบียงข้างนอกนะคะ
มึงไม่นั่นไปเรื่องคนตัวข้อมก้าวได้เลย อย่าว่าตัวข้อมกูเองนี่ แต่แบบว่า
สามห้องนอนนะคะหนึ่งห้องครัวแล้วก็ระเบียงนี่คือระเบียงนะคะ
ได้แบบว่าเลย
ย่างต่างเดียวนี่ปัง แต่ว่าตา
ไม่เตียนกูก้าวออกได้
โอ้ยก็ไปได้
สามห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำนะคะนี่ระเบียง
เนี่ยแต่มันว่ามันมีตู้ว่าได้ตีมันตกลกเลยว่า แต่ซึ่ง อีแค่มันเป็นไม้เขามัน
ถ้าว่าบ้านเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยนะคะเราเรียบร้อยประมาณ 70%
ตีมันเป็นแบบนี้ ก็ไปเจอบ้านไม้เขามา
เรียบร้อยประมาณ 70% นะคะไม่เรียบร้อย
ตั้งมันไม่ได้ มีแต่ได้คัดไม่ลงไม่ เราไม่รู้
นี่ข้างในนะคะ
อีโลซื้อขวด
สามห้องนอน หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำ
ไปกินว่าบ้านความไอ้จาน
นี่บ้านเสร็จแล้วนะคะบ้านน็อกดาวน์ เบ็ดเสร็จแล้วประมาณ8 แสนนะคะ ตามว่าสวยไหมความสวย 80% ไม่เต็มร้อย กล้องก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควร แต่ใจเขารักก็เลยซื้อ ต้องซ่อมแซมอีกมากนะคะ พอใหญ่แมวยกทุ่งนะคะบ้านใหญ่แมวน้ำท่วม
นี่ได้จ้างตามพิเศษ ได้เดือนมันได้เดือน